มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อครบแล้วก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้
โอ้โหคึกคักอื้ออึงมาก
โอ้โหลื่นลมนะครับแบบนี้
นะคะ ยังคงอยู่กับน้องๆนะคะจากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีนั่นเองนะคะเมื่อวานมาแล้วประเดิมไว้ออกตัวแรง
ครับ โอ้โหสุดยอดแล้วครับ
นะคะสะสมไปแล้วนะคะขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแล้วก็หนังสืออีก สิบสี่ เล่ม
ครับ
ให้กับห้องสมุดของตัวเองด้วยแล้วก็โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่งที่เชียงใหม่
แล้วก็ เชียงใหม่
ก็ได้ไปด้วย
สิบสี่เล่มเหมือนกันนะครับ
นะคะต้องมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยสามารถสะสมเพิ่มไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับวันนี้เตรียมตัวมายังไงครับพี่ครับพี่
นะ ศาสตราจารย์ครับ
เตรียมตัวโดยการอ่านหนังสือมาครับแต่ไม่ใช่อ่านมากเกินไป
พี่ปิ่น ครับ
เพราะว่าเราจะต้องแบ่งเวลาดูหนังสือสอบด้วยครับ
อืม อืมก็คือไม่ได้ทุ่มเทให้กับรายการมากนักว่างั้น
ฮะฮะ
ครับ
อ๋อโอ้ย
อุ้ยครับด้วยอ่ะ
ครับเลยอ่ะพี่อันนี้เป็นคำถามลวงครับพี่น้องเขาบอกเขาจะสอบจะสอบ
ไม่ ก็คือทั้งสอบทั้งสอบทั้งเล่นเกมนี่แหละครับขยันหมด
เออมันก็คือ สนุกก็ต้องสนุกด้วยเรียนก็ต้องเรียนด้วยนะคะเด็กดีต้องเป็นอย่างนี้นะคะเอาวันนี้นะคะมาเอาใจช่วยนะคะให้น้องๆสามารถตอบคำถามให้ได้แล้วก็สะสมขุมทรัพย์หนังสือไปให้ได้เยอะๆเลยนะคะจะได้เล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่เชียงใหม่ให้ได้ด้วยพี่ขออวยพรให้โชคดีถ้าตอนนี้พร้อมแล้ว
ครับ ครับผม ครับ
เตรียมตัวเลย
มาข้อแรกเราไปคัดคนน้องเหยียบเท้า
ไปคัดคนกันเลย
วันนี้การอ่านจะไม่เป็นเรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะการอ่านจะทำให้เราได้ท่องไปในดินแดนแห่งสวนสนุก ที่จะช่วยปลุกจินตนาการและความฝันของเด็กๆทุกคน กับหนังสือเล่มนี้ครับ อ่านแล้วน้องๆจะได้สนุกไปกับเครื่องเล่นต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านผีสิง เครื่องเล่นที่ทำให้ทุกคนต้องขวัญผวา หรือเครื่องเล่นที่หวาดเสียวอย่างเรือไวกิ้ง เขาใช้หลักการใดในการประดิษฐ์ ร่วมสนุกและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี
ภูมิใจมากค่ะ รู้สึกว่าเขาได้ทำได้ดีที่สุดแล้ว แล้วก็การตอบคำถามก็น่ารักเป็นธรรมชาติค่ะ
ข้อมูลนะคะสำหรับคำถามข้อแรกของวันนี้นะคะมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองค่ะรถไฟลอยฟ้านะคะเป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งในสวนสนุกโดยนักท่องเที่ยวนะคะก็จะสามารถนะคะนั่งเพื่อชมวิวทิวทัศน์รอบๆสวนสนุกได้รถไฟลอยฟ้านะคะจะไม่มีนะคะคนคอยควบคุมอยู่ในขบวนรถนะคะแต่ว่าถึงยังไงนะคะรถไฟลอยฟ้าเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะชนกันอย่างแน่นอน ถึงเวลา ท้าให้คิดค่ะ
อาปีน
รถไฟปล่อยรังสีอะไรออกมาจากตัวรถไฟแล้วทำให้รถไฟแต่ละคันไม่ชนกันคะ
โอ้โหนะลึกซึ้งมากลึกซึ้งมาก
รถไฟเกิดมาจากประเทศอะไรแล้วพศอะไรคะ
ประเทศไหนจ๊ะ
ประเทศไทยก่อนมั้งคะ
ประเทศไทยกำเนิดรถไฟเลยนะ
เอ้ย ประเทศฝรั่งเศสทางด้าน
ประเทศฝรั่งเศสทางด้านทวีปอะไร
ทวีปเอเชีย
ฝรั่งเศสอยู่เอเชีย
เขาน่าจะถามว่าทำไมรถไฟลอยฟ้าไม่ชนกัน
ขับกันไปคนละทิศละทางเหรอเพราะอะไร
มีคนขับ
ผมมีคนขับเลยถ้าไม่
ไม่ ไม่ได้อยู่ในรถ คนขับอยู่ไม่ได้อยู่ในรถแต่อยู่ในห้องควบคุม
มีคนควบคุมอยู่น้องน้ำฝนครับ
คือว่ารถไฟลอยฟ้ามีกี่ล้อค่ะ
น้องนับล้อรถไฟกันเลยเหรอ เฮ้ย กี่ล้ออ่ะ
ห้าล้อ
พูดเป็นเล่นนะปกติก็มีเป็นเลขคู่กันสี่ล้อ
ห้าล้อ
รู้ได้ไง
เพราะว่า
ฮะ
ข้างบนรถไฟมีสองล้อข้างล่างข้างข้างข้างมีสองล้อแล้วตรงกลางมีหนึ่งล้อ
อ่า มันต้องมีอีกล้อหนึ่งเป็นล้ออะไร เวลายางแตกทำไงอ่ะ
ไม่มียางเขาวิ่งบนราง
แหมมาทางรถลอยฟ้านี่แหละเอ้าคำถามคืออะไรนะครับเด็กๆครับฟังจากพี่สายจ้า
ก่อนที่จะไปกันใหญ่นะคะมาฟังคำถามกันเลยดีกว่าค่ะว่าการที่รถไฟลอยฟ้านะคะไม่มีทางที่จะชนกันเพราะว่ามีการปล่อยรังสีชนิดหนึ่งออกมานะคะอยากถามว่ารังสีที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือรังสีอะไรระหว่างข้อกอไก่ค่ะรังสีอินฟราเรดหรือว่าข้อขอไข่รังสีอัลตราไวโอเลตค่ะ
รังสีอินฟราเรดครับแล้วก็รังสีอัลตราไวโอเลตเราคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับแต่ข้อไหนที่ถูกแหมมาลองคิดตามกันนะจ๊ะ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
หลังสีอะไรครับ
ในข้อนี้ครับ น้องๆส่วนใหญ่ครับตอบกอไก่ มีบางคนเลือกขอไข่ครับ
ออกมาแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะทำไมถึงตอบกันแบบนี้ไปถามน้องๆกันค่ะ
ทำไมคิดว่าเป็นอัลตราไวโอเลต
ผมเห็นในหนังสือครับ แล้วตอนที่ผมกำลังซ้อมอยู่ ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีข้อนี้ด้วยครับ ผมก็เลยเลือกตอบข้อนี้ครับ
ปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตเลย
คือเห็นเห็นนี่แหละว่ามันมีแต่มัน คลับคล้ายคลับคลาว่าจะอยู่ตรงไหนสักที่อะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือเปล่า
อ๋อ อืมรู้จักอัลตราไวโอเลตไหม
ไม่ค่อยรู้จักนะคะแต่ว่าหนูก็อ่านเจอในหนังสือเหมือนคนอื่นๆ
อืม
หนูเปิดไปแล้วเขาก็บอกว่ารังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม อืมรู้เลยอัลตราไวโอเลตรู้เลยยิงปึ๊ดรู้เลยนะครับโอเคมาด้านนี้ครับอินฟราเรดรู้จักอินฟราเรดกันเลยฮะ
เอาละ
อ่านในหนังสือเจอแล้วมันบอกว่าคันหน้าจะปล่อยลำแสง
อืม
อินฟราเรดมาให้คันหลังแล้วคันหลังจะปล่อยไปให้ที่ห้องควบคุมห้องควบคุมจะหยุดคันที่สองทันที
รู้เลย
มั่นใจเปล่า
ไม่ให้ชน
เอ
มั่นใจเหรอ
อชัวร์
มั่นใจครับ
ผมว่ารังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยมันเป็นรังสีของแสงมากกว่า
แล้วอินฟราเรดอ่ะ
อะไรนะ
อินฟราเรดเป็นแบบรังสีที่แบบหน้าขบวนรถไฟปล่อยออกมาให้แบบขบวนข้างหน้า ถ้าแบบรังสีนั้นปล่อยแบบไปถึงเร็วแล้วรถคันนั้นแบบต้องหยุดอะ
ซึ่งแตกต่างจากอัลตราไวโอเลตอยู่ในแสงอ๋อ
รถไฟไม่ได้ไปยุ่งอะไรกันด้วยกับแสงกับอะไรแบบนี้
อ๋อ
เอาละให้เหตุผลกันมาแล้วนะคะแต่ว่าคำตอบไหนจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องต้องมาฟังคำเฉลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ
อ่ะ
รถไฟลอยฟ้าในสวนสนุกไม่ชนกันเพราะรังสีอินฟราเรดหรือว่าอัลตราไวโอเลตกันแน่ครับ
ข้อกอไก่ค่ะรังสีโอ้โห ดังนั้นนะเจ็ดคนพักผ่อนก่อนเลย
ด้านหน้าของรถไฟลอยฟ้าทุกขบวนจะปล่อยรังสีอินฟราเรดออกมาถ้ามีรถไฟลอยฟ้าสองขบวนอยู่ใกล้กันมากเกินไปตัวเซ็นเซอร์ของรถขบวนหลังก็จะทำงานและส่งสัญญาณไปยังหอบังคับการเพื่อทำให้รถหยุดครับทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการชนกันนั่นเองครับ
ตอนนี้เราได้น้องๆนะคะยี่สิบสาม
ครับ
คนด้วยกันนะคะที่จะผ่านไปเล่นสำหรับคำถามข้อที่สองเพื่อสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มย้ำอีกทีตอนนี้มีอยู่ ห้าพัน แล้วนะคะหนังสืออีกสิบสี่เล่มวันนี้ขอให้ได้หมื่นนะ
อืม อืม
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยครับ
มาครับข้อนี้ครับเราไปเล่นเพื่อให้กันเลยครับ
คำถามข้อที่สองนี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก ห้าพัน เอกฉันท์ทวีคูณนั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณคือ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับ
คำถามข้อที่สองคำถามอ่านสดข้อนี้นะคะพี่ฝากนะคะฉลากผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งไว้กับพี่กบเดี๋ยวจะให้น้องๆได้ดูกันนะคะเมื่อดูแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
ข้อนี้ครับเกี่ยวกับความสะอาดนะครับ ดูสิครับ
ความสะอาดทั่วทั้งปากที่มีสุขภาพดียิ่งขึ้นด้วยความเคลื่อนไหวที่โค้งงอซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะในการทำความสะอาดฟันอย่างทั่วถึงและระหว่างซี่ฟัน ยี่ห้อไม้กวาดค่ะ
อันนี้ไม้กวาด
มันคือแปรงสีฟันก็เพราะว่าแปรงสีฟันขนมันเหมือนไม้กวาด
อ๋อ
ก็เลยต้องเรียกว่าไม้กวาด
ประโยคแรกเล่นซะตกใจเลยนะนึกว่าใช้ไม้กวาดแปรงฟัน ก็คือเปรียบเปรย
ไม่ใช่เปรียบเปรย
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
ขนขนมันเหมือนกันไง
ขนแปรงสีฟันเหมือนกับขนไม้กวาด
ก็ฟันมันคือของสกปรกใช่ปะแล้วพอแปรงสีฟันกวาดเข้าไปมันก็เหมือนไม้กวาดเพราะว่าไม้กวาดก็กวาดสิ่งสกปรก
เออก็คือการเปรียบเปรย
ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เปรียบเปรย
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อ่ะมันคือไม้กวาดอ่ะน้องวอล
การแปรงฟันที่สะอาดถูกวิธีครับ
มีบอกวิธีแปรงฟันเหรอ
เขาน่าจะบอกว่าวิธีอะไรที่ทำให้ฟันเราสะอาดมากกว่าวิธีอื่นๆครับ เขาเฉลยแล้วเขาเฉลยแล้ว
ใครเฉลย
เนี่ยในเนี้ยเขาเฉลยแล้วเขาเฉลยแล้วก็เขาบอกเฉลย
มันคือคำถาม
อ้าว
ไอ้ทั่วถึงนี่ก็คือน้ำยาบ้วนปาก
ทั่วถึงน้ำยาบ้วนปากเลย
ระหว่างซี่ก็แปรงสีฟันครับ
ก็คือน้ำยาบ้วนปากแล้วก็แปรงสีฟันอยู่ในหลอดเดียวกัน หรือรวมๆเอา
รวมเอา
อันนี้อยู่รวมๆเลยเอาละครับเรื่องเกี่ยวกับปากอย่างแน่นอนแต่คำถามคืออะไรฟังจากพี่สายเลยจ้า
ต้องตอบกันได้แน่เลยนะคะคำถามมีอยู่อย่างนี้ค่ะฉลากนะคะที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือฉลากของผลิตภัณฑ์อะไรระหว่างข้อกอไก่ไหมขัดฟันหรือว่าข้อขอไข่แปรงสีฟันค่ะ
น้องๆจะแยกความแตกต่างระหว่างไหมขัดฟันกับแปรงสีฟันได้หรือไม่ครับ ข้อไหนน่าจะถูกต้อง
และตอนนี้นะคะถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เชิญเลยจ้า
ในข้อนี้นะครับน้องๆแบ่งตอบกอไก่และขอไข่ครับแต่ส่วนใหญ่เลือกตอบว่าเป็นฉลากของแปรงสีฟัน
อ้าวถามกันหน่อยดีกว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้รู้จักเปล่าไหมขัดฟันอ่ะ
รู้ครับแม่ผมขายให้ประจำมันบอกว่างอได้ใช่ไหมครับไหมขัดฟันมันก็งอได้อยู่แล้วแต่แปรงสีฟันมันงอยากๆนิดหน่อยครับ
เพราะว่าแปรงสีฟันมันไม่ถึงข้างในฟันแต่ว่าไหมขัดฟันมันถึง
มันเส้นเล็กกว่าเส้นเล็กระหว่างซี่ฟัน
ในซี่ฟันเนี่ยถึงเลยเชื่อว่าเป็นไหมขัดฟัน
อ่าฝั่งนี้ล่ะคะ
แปรงสีฟัน
เพราะว่าทุกบ้านก็ใช้อยู่ทุกวันทำไมใครจะไม่รู้ล่ะคะเพราะว่าแปรงสีฟันหนูใช้ทีไรมันก็ใช้ทำความสะอาดที่ทุกทีเมื่อก่อนนะหนูปวดฟันพอหนูมาใช้แปรงสีฟันหนูก็รู้สึกดีขึ้นแต่ว่าต้องใช้ยาสีฟันด้วยไม่งั้นมันจะผุอีกแล้ว
อ่ามาคำไหนที่ชัดๆเลยว่านี่คือแปรงสีฟันแน่ๆ
สำหรับความสะอาดทั่วปากทั้งปากค่ะ
หนูควานไปทั่วเลยแปรงสีฟันควานไปทั้งปาก
เพราะว่าเอาจากประโยคสำหรับความสะอาดทั่วทั้งปากครับเพราะว่าไหมขัดฟันมันจะได้แค่ตรงซอกฟันแต่แปรงสีฟันมันจะได้แปรงทั่วทั้งปากเลยครับ
อ้าวเราต้องมาให้คำแนะนำจากทันตแพทย์ปิ
ด้วยจรรยาบรรณของหมอปินครับ
นะครับผม
ข้อกอไก่ครับ
เพราะอะไรครับผม
เพราะว่าประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าระหว่างฟันครับไหมขัดฟันจะเป็นเส้นๆและสามารถเข้าไปในซอกฟันได้ครับ
ทันตแพทย์ปินได้ยืนยันว่าเป็นไหมขัดฟันนะครับผม
ครับเอาละให้เหตุผลกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่าเลือกข้อไหนยังไงเพราะอะไรกันบ้างนะคะถ้าสมมุติว่ากอไก่นะคะตอบถูกได้หนังสือไปแค่สี่เล่มเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าขอไข่ถูกเนี่ยรับไปเลยนะคะขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก ห้าพัน แล้วก็หนังสืออีก สิบเก้า เล่มคราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้กุมคำตอบที่ถูกไว้นะคะฟังคำเฉลยค่ะ
มาช่วยเชียร์ขอไข่แปรงสีฟันนะครับเพราะถ้าถูกครับน้องๆคว้าขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
ขอไข่ครับแปรงสีฟัน ดังนั้นนะวันนี้น้องๆนะคะรับหนังสือเพิ่มไปนะอีก สิบเก้า เล่มด้วยกันแล้วก็ขุมทรัพย์หนังสืออีก ห้าพัน บาท
สลากที่น้องๆได้อ่านนั้นจะอยู่บนสลากของแปรงสีฟันค่ะดูได้จากข้อความที่ว่าทำความสะอาดได้ทั่วทั้งปากเพราะแปรงสีฟันทำความสะอาดได้ทั่วทั้งปากไม่ว่าจะเป็นฟันเหงือกหรือลิ้นแต่สำหรับไหมขัดฟันจะทำความสะอาดได้เฉพาะตรงร่องฟันค่ะ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thai p b s dot o r dot t h สัปดาห์นี้เรามีหนังสือโมชิตะลุยสวนสนุกมอบให้สิบรางวัลครับ
สรุปแล้วนะคะมาถึงวันนี้น้องๆสามารถสะสมนะคะขุมทรัพย์หนังสือนะรวมแล้ว หนึ่งหมื่น บาทกับหนังสืออีก สามสิบสาม เล่มเพื่อนๆนะคะตอนนี้ที่อยู่โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่งนะคะตื่นเต้นดีใจ
ดีใจเจ้าเลยนะครับ
เจ้าเลยนะคะก็ยังมีเวลานะคะน้องๆยังได้เล่นเพื่อให้เพื่อนๆอีกตั้งสามวันเนี่ยเดี๋ยวต้องมาติดตามกันในวันพรุ่งนี้กับรายการท้าให้อ่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน